สำหรับคนที่ชอบเที่ยวคาเฟ่นะครับแล้วอยากได้ภาพที่นุ่มฟุ้งละมุนนะครับถ่ายคนก็นุ่มฟุ้งละมุนเหมือนซีรีส์เกาหลีนะครับเราจะมีเทคนิคในการถ่ายภาพแนวนี้ได้อย่างไงนะครับเดี๋ยววันนี้รู้แน่นอนไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีเทคนิคนะครับในการออกไปถ่ายภาพในคาเฟ่เนี่ยให้ดูนุ่มฟุ้งละมุนนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคในการถ่ายภาพแบบนี้ไม่ยากนะครับแค่เรามีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับเข้ามาช่วยทำให้ภาพของเราเนี่ยฟุ้งนุ่มละมุนมากขึ้นนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงในการเสริมเข้าไปเวลาเราออกไป เที่ยวคาเฟ่นะครับไปตามร้านคาเฟ่ต่างๆสำหรับสายคนที่ชอบไปเที่ยวไปแชะเช็คอินตามคาเฟ่ต่างๆนะครับอยากให้ภาพเราเนี่ยดูละมุนฟุ้งมากขึ้นนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะเรียกว่า Black Mist Filter นั่นเองนะครับเราจะใส่เข้าไปที่หน้าตัวเลนส์ของกล้องนะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายรูปภาพออกมานุ่มฟุ้งละมุนนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับในการใส่ Black Mist Filter เข้าไปนะครับมันจะมีเรื่องของประโยชน์ในการใช้งานด้วยนะไม่ใช่แค่ทำให้ภาพนุ่มฟุ้งละมุนอย่างเดียวนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องของโทนของภาพนะครับมันก็จะดูดีขึ้นดูเป็นอินเตอร์มากขึ้นนะครับดูเหมือนพวกซีรีส์เกาหลีเหมือนหนังฝรั่งเลยนะครับในภาพยนตร์มันก็จะฟุ้งๆไฮไลท์นุ่มๆนั่นเองนะครับสองคือเรื่องของการช่วยทำให้หน้าบุคคลหรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะครับยิ่งเฉพาะเจาะจงที่หน้าบุคคลสมมุติว่าเราไปคาเฟ่แล้วเราถ่ายแฟนเราอย่างเงี้ยจากที่ไม่มีตัว Black Mist Filter นะครับเราก็ต้องมาทำ process ในแอปต่างๆนะครับที่ทำให้หน้าเนียนขึ้นฟุ้งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ Black Mist Filter ตัวนี้นะครับหน้าแฟนของเรานะครับก็จะนุ่มฟุ้งละมุนทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านแอปแต่งหน้าเลยนะครับหน้าแฟนของเราเนี่ยก็จะนุ่มฟุ้งละมุนนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Black Mist Filter ตัวนี้จะช่วยลดเรื่องของความเข้มของไฮไลท์นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราถ่ายย้อนแสงออกไปข้างนอกกระจกคาเฟ่นะครับมันจะมีแสงที่พุ่งเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัว Black Mist Filter นะครับหนึ่งเลยคือแสงไฮไลท์เนี่ยมันจะเข้มแล้วก็คมมากๆจนทำให้ความต่างระหว่างแสงที่มืดกับที่สว่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันแบบชัดเจนนะครับพอเราใส่ Black Mist Filter ตัวนี้เข้าไปนะครับแสงไฮไลท์ที่เวลาเราถ่ายย้อนแสงไปเนี่ยมันก็จะนุ่มนั่นเองนะครับขอบของไฮไลท์เนี่ยมันจะนุ่มขึ้นแล้วก็ไฮไลท์ของเราเนี่ยมันจะโดน drop ลงด้วยนะครับทำให้ ภาพทั้งภาพเนี่ยมันดูนุ่มแล้วก็ฟุ้งละมุนนั่นเองนะครับ ตัว Black Mist Filter เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งหมด 3 เบอร์หลักๆ มี 1/2 1/4 1/8 นะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้มันจะบ่งบอกเรื่องของความฟุ้งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกใช้ Black Mist Filter แบบ 1/2 นะครับ มันก็จะฟุ้งนั่นเองนะครับ ฟุ้งที่สุดเลย 1/2 ถ้าเกิดเป็น 1/4 เป็นเบอร์ที่ผมนำไปใช้บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะฟุ้งระดับกลางนะ กับ 1/8 ฟุ้งน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ช่วยลดเรื่องของความคมของไฮไลท์ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยผมจะใช้เป็นเบอร์ระดับกลางนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ฟุ้งจนเกินไป มันจะเห็นเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ยังอยู่แบบครบถ้วนเลย แค่ไฮไลท์นุ่มลง ภาพทั้งภาพมันดูฟุ้งขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เวลาใช้งานเราก็แค่ ถอดตัวนี้ออกมานะครับซื้อให้ตรงกับตัวหน้าเลนส์ของเพื่อนๆ อย่างเนี้ยผมมีหน้าฟิลเตอร์เป็น 77 อยู่ ผมก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะแยกออกเป็น 3 ชิ้นหลักๆนะครับ เป็น adapter ring นี่ตัวนี้ที่ผมใส่ไปนะครับ ตัวแรกเลยเป็นวงแหวน adapter ring หรือว่าเป็นฐานแม่เหล็กนั่นเองนะครับ แล้วตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัว Black Mist Filter นะครับ ซึ่ง Black Mist Filter เนี่ยถ้าเกิดเรามองแบบผิวเผินนะครับ มันก็จะเป็นแบบฟิลเตอร์ใสๆเหมือน UV filter นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้นะครับจะมีจุดดำๆเล็กๆนะครับ อยู่ทั้งหมดในหน้าฟิลเตอร์เลยนะครับ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ นี่แบบนี้เป็น magnetic นะครับ พอแปะเข้าไปแบบนี้ภาพของเราเนี่ยทั้งหมดเลยก็จะฟุ้งนะครับ Black Mist Filter ก็คือเม็ดสีดำๆที่อยู่ในฟิลเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ เวลาเราใส่ไปปุ๊บ มันจะทำให้ภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอของเราเนี่ยฟุ้งขึ้นทันที ผิวคนเนี่ยนุ่มขึ้นทันที ดูดีขึ้นทันทีเลยนะครับอ่ะเวลาใช้งานไม่ต้องการใช้ Black Mist Filter เราก็แค่ถอดออกแบบนี้นะครับ ต้องการใช้เราก็แปะเข้าไป เพราะว่ามันเป็นแบบ magnetic นั่นเองนะครับ นอกจากจะมีตัวฟิลเตอร์ที่เป็น Black Mist Filter แล้วเนี่ยยังมีฝา magnetic ให้ด้วยนะครับทำให้ปกป้องเรื่องของหน้าฟิลเตอร์หรือว่าจะปกป้องหน้าเลนส์ของเราก็ได้นะครับถอดตัวฟิลเตอร์แบบ Black Mist Filter ออกแบบนี้ก็จะเป็นตัวหน้าเลนส์ของเราเปล่าๆเลย เราก็แค่เอาตัวฝา magnetic เนี่ยมาแปะไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่เราเลิกใช้งานเก็บกล้องใส่กระเป๋า เราก็เอาตัวนี้แปะเข้าไปได้ หรือว่าจะแปะไปพร้อมกับ Black Mist Filter ก็ได้นะครับ หลักการใช้งานประมาณนี้ไม่ต้องหมุนปรับไม่ต้องอะไรนะครับ แค่แปะเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ความฟุ้งของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดีกว่า ระหว่างตอนที่ไม่ใส่ Black Mist Filter กับตัวที่ใส่ Black Mist Filter 1/4 ตัวนี้ที่ผมนำออกไปถ่ายในคาเฟ่มานะครับ ดูซิว่าภาพที่ได้เนี่ยเพื่อนๆชอบไหม ความฟุ้งละมุนนะครับ เรื่องของไฮไลท์เรื่องของความนุ่มผิวเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ และนี่นะครับก็คือตัวอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยถ่ายภาพในคาเฟ่ได้นุ่มฟุ้งละมุนมากขึ้นนะครับ ก็คือตัว Black Mist Filter นั่นเองนะครับ หรือว่าฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพฟุ้งนะครับ มี 3 เบอร์หลักๆ 1/2 ฟุ้งเยอะสุด 1/4 ตัวที่ผมใช้ฟุ้งระดับกลาง 1/8 ฟุ้งน้อยสุดนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเบอร์ 1/4 เพราะว่ามันให้เรื่องของความฟุ้งที่กำลังสวยงามพอดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ สีสันต่างๆก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลย ถือว่าให้เรื่องของความคม แล้วก็สีสันยังอยู่ครบเหมือนเดิม แค่ภาพมันฟุ้งนุ่มละมุนมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคหรือว่าอุปกรณ์เสริมอะไรที่จะมาทำให้เพื่อนๆถ่ายภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอได้ดีมากขึ้นนะครับ ติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ